สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้ ต้นคลิป จะมาคุยเรื่องเลขล่างนะครับล่างนะ ไม่ได้เชิญชวนให้เล่นการพนันมาเชิญชวนให้อันนี้นะสูตร ของผมแล้วก็ช่องเนี้ยช่องของผมเนี่ยไม่ใช่ช่องหวยเด็ดนะ ไม่ใช่ช่องที่ เข่ายี่สิบเอ็ดงวดสามสิบเอ็ดงวดแปดสิบงวดไม่มีนะครับทุกผิด เยอะเป็นส่วนมากนะครับ นี่แหละคำเตือนของผมก็แค่นี้แหละ เพราะว่าที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำเองแล้วก็ซื้อเองอย่างนี้แหละแต่แต่ผมก็ลงไว้ บางทีมันเข้านะครับ คนที่เข้ามาดูนะท่านที่เข้ามาดูคนเก่าใหม่ ก็ เป็นแนวทางนะครับอาจจะเป็นไปได้นะอย่างงวดเมื่อกี้นี้เนี่ย ถ้าคนฉลาดคนมีดวงนะได้นะ เออได้นะเมื่อกี้นี้ นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะสูตรนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงนะ นะครับเนี่ยที่คำนวณได้หกเก้าเนี่ยผมไม่ได้ลงใน YouTube แล้วก็ ผมก็เองก็ไม่ได้ซื้อด้วยแต่ผมทำไว้ก่อนหวยออกห้าวันนะ ผมทบทวนไปดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยผม ก่อนหวยออกเมื่อ วันที่ หนึ่งสิงหาเนี่ยครับผมทำไว้ เรื่องของเรื่องก็คือผมไม่ชอบเลขเก้าไง งวดที่แล้ว นะครับผมซื้อเลขล่างผมไม่ซื้อเลยงวดที่แล้วไม่ได้ซื้อเลยเลขล่าง แต่ผมซื้อเลขบนอย่างเดียวตัวนี้นะครับ นี่ไง เลขบนเนี่ยผมซื้อตัวนี้หนึ่งหนึ่งหกเนี่ย นะครับแต่เลขออก สองหกหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยดู เลขบนค่อยดูดูเลขล่างก่อน ก็ ถามว่างวดหน้ามันจะเข้าอีกไหมอันนี้ไม่รู้นะตามสูตรนะครับนะ ผมอธิบายตั้งแต่สูตรแรกเลยเลขล่างเนี่ยนะครับสูตรนี้ตัวเดียวเลยนะ ชุดเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม ผมทำย้อนหลังมาเมื่อก่อนหวยออกห้าวันจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ไปดูในคลิปเก่าก็ได้นะครับไปดีใน YouTube อะนะผมลงอยู่ เอ้ยสูตรนี้ไม่ได้ลงนะครับ สูตรนี้ไม่ได้ลง แต่ว่าผมทำไว้คิดว่ามันเข้าแค่ หนึ่งสองสาม อ่ะแค่สามงวดเองมันเป็นคิดว่าอ่ะลองดู ถ้ามันเข้างวดหน้าค่อยค่อยตามพอจุดสุดท้ายมันออกจริงๆเนี่ย มันเข้าหนึ่งเจ็ดเข้าสองเก้าเข้าเจ็ดศูนย์นะ งวดเมื่อกี้นี้น่ะวันที่หนึ่งเข้าหกเก้าตรงๆเลยนะไม่ได้กลับตัวด้วยโอ้โหผมก็เสียดายนะครับนะท่านสมาชิก ก็ นี่การคำนวณก็ตามนี้แหละครับไม่ได้ทำอะไรมากมายนะเนี่ย นะครับ สูตรนี้เนี่ย นะครับเข้าจริงๆด้วย ก็ถามว่างวดหน้ามันจะเข้าไหมไอ้สองศูนย์เนี่ย <laughs> นะครับแต่ผมก็ชอบนะชอบอยู่ นะ ลองดูครับเพราะว่าชุดเดียวไม่ไม่เสียหายเท่าไหร่นะเสียเสียนิดเดียว นะครับ เนี่ย สูตรคำนวณแบบนี้ เอานะไม่ต้องไปทำสูตรหรอกมันปวดหัวผมทำให้อยู่แล้วดูเอาตามนี้แล้วกัน ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้เชิญชวนอะไรทั้งนั้นแล้วแต่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ มันคำนวณได้หกเก้าจริงๆแต่ว่าผมไม่ได้ซื้ออืมผมไม่ได้ซื้อเลขล่างเลยงวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ซื้อเลยเลขล่างผมซื้อเลข เลขบน ตัวเดียวหนึ่งหนึ่งหกอ่ะนะครับแต่มันออกหกหนึ่งนะครับผมไม่ได้ตัดสองตัวก็ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู ค่อยดูเลขเลขบนนะเอาดูเลขล่างก่อนงวดนี้ นะครับนี่สูตรที่เข้านะงวดที่แล้วเข้า นะครับเข้าจริงๆด้วยนะครับก็งวดหน้ามันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ก็แล้วแต่นะครับดูเอานี่ครับแต่สองศูนย์นะครับตัวเดียวเลยงวดหน้า ก็กลับตัวนะกลับตัวก็สอง สองศูนย์ศูนย์สองนะครับนะ กลับตัวสองชุดนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย นะอันนี้สูตรนี้เข้านะครับ เอาสูตรที่ไม่เข้ามาดูสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เนี่ย สถิติเขาก็ก็ เข้ามาเยอะเหมือนกันนะอันนี้เป็นเป็นเลขวิ่งนะ นะครับเข้าตั้งแต่นี่เลย นะครับเลขห้า ออกห้าหก นะครับ เลขหนึ่ง ออกหนึ่งแปด เลขสี่ ออกสี่ห้าอันนี้เลขวิ่งนะเลขหนึ่ง ออกหนึ่งเจ็ด เลขสองออกสองเก้านะครับ เลขศูนย์กับเลขห้า ออกเจ็ดศูนย์เข้าเลขศูนย์นะครับ งวดเมื่อกี้นี้เนี่ย ได้ห้ากับหก ถ้าจับคู่ก็ห้าแปดหกแปดก็ไม่เข้าอยู่ดีเพราะว่าเลขออกหกเก้านะครับ นะมันเข้าแค่เลขหก นี่แหละสูตรหวยมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะนะท่านสมาชิกต้องระมัดระวังด้วย งวดนี้เนี่ยมันได้ ถ้าจับสี่ชุด ทำบัญชีชุดไปเลย นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับแต่ผมจับเจ็ดตัวเดียวนะ จับสูตรนี้เนี่ยผมจับตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ตัวเดียวสองศูนย์ นะครับ มาดู มาดูสูตรนี้ครับอ่ะมาดูอีกสูตรหนึ่งเลขล่างตัวไหนที่มันชนกันมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นนะนะ ไม่เป็นก็เสียนะครับนะระมัดระวังนะ เห็นไหมเลขห้าออกห้าหกเลขแปดออกหนึ่งแปด เลขสี่ออกหนึ่งสี่ เลขห้าออกสี่ห้าเลขหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับสูตรนี้เนี่ยเลขสองออกสองเก้าเลขเจ็ดออกเจ็ดศูนย์ งวดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งสิงหาเนี่ยนะครับแล้วเลขแปดนะครับ ถามว่ามันออกอะไร ออกหกเก้า แต้มเดียว หลุดนะครับ เนี่ย จับคู่เนี่ยเห็นไหม ถ้าจับคู่แปดเจ็ดแปดแปดไม่เข้าผมจับให้แล้ว คลิปก็ยังอยู่นะคลิปที่ผมลงให้ แต่ ผมยังเชื่อเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยมันเข้า ก็ช่างมาเถอะมันมันไม่มันผิด งวดนี้แล้วงวดต่อไปมันจะผิดอีกไหมนะ มาแล้วครับ เลขศูนย์ครับ เห็นไหมเลขศูนย์งวด ศูนย์เมื่อกี้นี้ก็มีสองศูนย์ นะครับ นะสองศูนย์งวดสูตรนี้สูตรที่เข้านะนี่สูตรที่เข้าเข้างวดเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วสูตรนี้ไม่เข้างวดที่แล้วได้เลขแปดแต่มันออก เลขเก้าใช่ไหมนี่ออกหกเก้าเนี่ย นะก็คือผิดตัวนี้ผิด นะครับผิดนะ แต่ว่า ถามมันจะผิดซ้อนอีกไหม ก็ผมก็ทำดูเหมือนเดิมงวดนี้ได้เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ สูตรตรงนี้เนี่ยได้สองกับสาม ฉะนั้นผมจับไว้ให้แบบนี้นะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สามนะสูตรนี้ นะครับก็เมื่อกี้นี้ได้สองศูนย์แล้ว ชนกับชุดหนึ่ง ชนกันแล้วสองศูนย์ แล้วก็ สูตรนี้ เลขศูนย์ชนผมก็จับแค่เลขแปดนั่นแหละ นะครับท่านใดที่จะเอาเจ็ดศูนย์ ก็แล้วแต่นะผมจับในในสี่ชุดเนี้ยเอาตัวเดียว นะครับก็คือแปดศูนย์ แล้วก็ศูนย์สอง แล้วก็สองศูนย์นะครับเลขล่างนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ สามชุดเอง นะสามชุด ไปหาเลือกลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันไม่มีเวลาไกลหวยออกแล้วมันไม่มี นะครับโอเคนะเลขล่างประมาณนี้ก่อนนะ เอ่อวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่เดี๋ยวผมสรุปให้ว่าตัวไหนที่น่าจะเป็นนะไม่เกินไม่เกินสามชุด <coughs> ขอไปครับ ไม่เกินสามชุดเลขล่างงวดนี้ได้ได้เท่านี้จริงๆนะครับ อ่ะ มาดูเลขบน อันนี้ เลขบน ก็เช่นกันนะครับ เลขบนงวดนี้เนี่ยนะครับสูตรนี้เนี่ยไม่ใช่งวดนี้ก็ไป นะ เนี่ย สูตรนี้เนี่ยได้ถ้าจับคู่ได้สี่ชุดนะ เข้ามาตั้งแต่นี้เลยตั้งแต่มันออกเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยครับ ถ้าจับคู่ก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ดนะครับแต่มันออกเจ็ดสองก็เข้าตัวกลับนะ พวกงวดต่อมาเนี่ย งวดต่อมา สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม มันออกห้าเจ็ดเก้าเข้าแค่เลขห้านะ ดูเอา นะครับ ต่อมาก็ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสามออกเจ็ดสองเข้านะครับเริ่มเข้าแล้วเนี่ยงวดนี้ เริ่มเข้าแล้ว เนี่ยเริ่มเข้าแล้ว นะครับสี่ชุดนะ หกหนึ่ง หกสอง หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองถ้าจับคู่สี่ชุดนะ มันก็เข้าหกหนึ่งนี่แหละนี่นะ ต่อมา ออกหนึ่งเจ็ด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เขียนนะเนี่ยลืมเขียนตัวหนึ่ง ขอไปด้วย ยังไม่ได้เขียน อันนี้ สอง อันนี้แปด นะครับลืม <laughs> หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดนะครับออกหนึ่งเจ็ดเข้านะครับ ต่อมา เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแต่มันออก อะไรครับ ออกสองห้ามันเข้าแค่เลขสองนะครับ เนี่ยเข้าแค่ตัวนี้ เนี่ยเลขสองตัวนี้ เข้าแค่เลขสองใช่ไหมสูตรเป็นอย่างนี้แหละครับ ผิดงวดเนี่ยผิด ก็นี่ไงผมจับสามตัวให้เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย ก็คือเน้นตัวนี้ สุดท้ายมันออก เจ็ดสองห้าใช่ไหม มันผิด มันผิดผมก็ทำต่อนะครับฟังดีๆนะครับ มันผิดก็ช่างมัน นะ พอมันผิดปุ๊บเนี่ยงวดเมื่อกี้เนี่ยคำนวณได้ผมก็ทำไว้ดูเฉยๆนั่นแหละนะเหมือนเหมือนเลขล่างไอ้ที่ว่าออกหกเก้าเมื่อกี้นี่แหละ นะครับทำไว้ดูเฉยๆเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะ มันไม่ผิดแต่ว่ามันเป็นสูตรใหม่ ก็เลยอยากเอาไว้ดูเฉยๆสุดท้ายมันเข้าจริงๆงวดนี้เนี่ยเพราะว่ามันผิดงวดนี้ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ สนใจมากเท่าไหร่เอาทำไว้ทำไว้ดูไว้ก่อน นะได้หนึ่งหกนะชุดชุดเดียวนะได้หนึ่งหกสูตรนี้เนี่ย งวดที่แล้วได้เก้าหนึ่ง แต่มันออกเจ็ดสองห้าผิดเลย นะครับ ถ้าสี่ชุดก็ผิดเข้าแค่เลขสอง นะครับตอนนี้ผมก็ทำไว้ หนึ่งหก สุดท้ายมันออกนี่ไงออกหกหนึ่ง เนี่ย หกหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับสูตรสามตัวนะครับที่ว่าหนึ่งหนึ่งหกอ่ะนะครับ อ่ะ ถามว่างวดหน้ามันจะมาไหมเนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งเมื่อ งวดวันที่หนึ่งสิงหาเมื่อกี้เนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งเอ้ยเก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งนะครับนี่นี่ เลขล่างออกหกเก้าคำนวณเสร็จแล้วเนี่ย ได้เลขเจ็ดนะครับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยได้เลขศูนย์เอาเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ ผมก็จับคู่ไว้แบบนี้ชุดเดียวเนี่ยแปดเจ็ดศูนย์เนี่ย เพราะว่า เลข บนอ่ะมันวิ่งแปดงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยวิ่งแปดนะครับงวดที่แล้ววิ่งสองมันออกสองเจ็ดศูนย์งวดนี้มันวิ่งแปดผมก็เลยเอาเลขแปดมาไว้นี้แล้วก็จับจับกับตัวเนี้ย นะครับบางทีมันเข้าอีกอ่ะ มันไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแล้วแต่ดวงนะแล้วแต่นะผมชุดชุดนี้ได้ตัวเดียวนะแปดเจ็ดศูนย์นะครับ โอเคต่อไปมาดูสูตรนี้นะครับ อ่ะผมจะอธิบายสูตรนี้ก่อน เนี่ยตั้งแต่ที่มันออกสองเก้าสอง เก้าเจ็ดสองนะครับเลขล่างออกสี่ห้าเนี่ยคำนวณนะผมคำนวณแบบเนี้ย นะครับเอาหลักตัวเนี้ย หลักหมื่นเนี่ยบวกหกคงที่นะ มันก็ได้เลขห้า แล้วหลักร้อยกับไอ้หลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ยบวกสี่คงที่ได้เลขหนึ่ง แล้ว หลักพันเนี่ย มาบวกสองได้ห้ากับบวกห้าคงที่เนี่ยตัว h เนี่ยตัว h นะครับ นะได้เท่าไหร่ได้เลขเก้า บวกด้วยครับสองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า ห้าหนึ่งเก้าเลขออกอะไรครับ ออกแปดหกหนึ่งนะครับเลขเก้าแต้มเดียวเลขห้าแต้มเดียว เข้าแค่เลขหนึ่ง เนี่ย เนี่ยสูตรหวยมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้ว ต่อมามันเข้านะดูเอา ห้าหนึ่งเจ็ดนะ นะครับ เนี่ยห้าหนึ่งเจ็ดคำนวณได้ออกห้าหนึ่งเจ็ดจริงๆด้วยเนี่ย นะครับ ต่อมาอีกเจ็ดสองห้า ก็ออกเจ็ดสองห้าเนี่ย ก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับดู แล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยนะที่ผมซื้อเนี่ยหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันสูตรสามตัวตรงนะ แต่ผมก็ไม่ได้ตัดซองตัวผมก็ไม่ถูกนะ นะไม่ถูกผมไม่ถูกนะครับอันนี้ให้ดูจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ แต่ให้ดูยังไงยังไงผมก็ซื้อหวยถูกงวดอยู่แล้วนะ ผมก็ทำแบบนี้แล้วก็ผมก็ซื้อเองแล้วก็ลงอย่างนี้แล้วท่านใดที่จะเอาก็เอานะผิดถูกประการใดไม่ไม่รับประกันนะครับ เห็นไหม มันก็งามอยู่นะหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยตัดหกหนึ่งหนึ่งหกนะก็โอเคอยู่นะก็ใช้ได้นะก็ก็ถูกอยู่นะไม่ถูกสามตัวก็ถูกสองตัว นะครับนี่แหละ ย้ำอีกครั้งสูตรนี้ผมก็ไม่ได้ลงนะครับแต่ผมทำไว้ ทำไว้แต่ผมซื้อนะสูตรนี้ซื้อ ผมซื้อ หมดเยอะเหมือนกันงวดเมื่อกี้เนี่ย แต่ส่วนเลขหกเก้าล่างเนี่ยผมไม่ได้ซื้อด้วยไม่ได้ลงใน YouTube ด้วยไม่ได้ลง แต่สูตรนี้ก็ไม่ได้ลงแต่ว่าผมซื้อ เอ่อท่านสมาชิกเก่าที่น่าจะเห็นนะหนึ่งหนึ่งหกอ่ะผมซื้อหนึ่งหนึ่งหกอ่ะตอนนั้นแหละ นะครับ อ่ะมาดูงวดนี้ เนี่ย สิบหกสิงหานะครับได้เลขตัวเดิมนะเจ็ด หนึ่งหกนะครับนี่เจ็ดหนึ่งหก นะครับ แต่จนตัวผมชอบอยู่แล้ว นะมาดู จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เทียบ นี่ไงเลขวิ่งแปด วิ่งแปดนะครับ นี่นะครับมาดูสูตรนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เราดูสูตรนี้เนาะอันนี้มันเข้าเข้ามาเท่าไหร่วะหนึ่ง สอง สามงวดนะครับงวดที่สี่ตัวเนี้ยวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยงวดที่สี่นะ มันจะมาไหมเลขสามตัวเนี่ยเจ็ดหนึ่งหกเนี่ยหรือจะหกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง อืมก็ ตัดเอาเองก็แล้วกันนะท่านสมาชิกนะ ตอนนี้มาดูสูตรนี้นะครับอ่ะสูตรที่มาเทียบให้มันชัดๆเลย นะครับ เห็นไหม ผมเริ่ม บนนะครับสี่ชุดนะครับ เริ่มตั้งแต่งวดนี้ นะครับ จับคู่สี่เจ็ดสี่แปดเก้าเจ็ดเก้าแปด ออกแล้วครับออกเก้าเจ็ดออกเจ็ดเก้าตัวกลับนะครับ ของเราได้เก้าเจ็ดแต่มัน มันออกเจ็ดเก้านะ ก็ยังได้อยู่ งวดต่อมาครับแปดเจ็ดแปดแปดสามเจ็ดสามแปด นะครับเนี่ยจับคู่ได้สี่ชุด ออกแล้วครับออกเจ็ดสอง เลขนี่เห็นไหม จะได้ตัวกลับก็ไม่ได้มันผิดแต้มเดียวสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ด ถ้าเป็นเลขสองก็เจ็ดสองพิษตัวนี้ก็เข้าเลขเจ็ดอยู่ นะครับ เลขเจ็ด แต้มเดียวเนี่ย นะครับฉะนั้นอ่ะเวลาซื้อหวยก็พยายามกลับตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อนะครับหกหนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจับคู่ออกแล้วครับออกหกหนึ่งเข้านะครับเนี่ยเข้าตัวนี้ เข้าตัวนี้ ต่อมาครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหกเจ็ดหกแปดนะครับนี่จับคู่เข้าตัวไหนครับหนึ่งเจ็ดเข้าตัวนี้นะ นะครับ อ่ะค่อยๆดู งวดต่อมาครับสองห้าสองหกเจ็ดห้าเจ็ดหก ออกสองห้าเข้าตัวนี้ นะครับ งวดต่อมาหกสองหกสามหนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ยจับคู่ได้สี่ชุด เลขออกอะไรครับออกหกหนึ่งนะ เนี่ยสูตรมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันผิดบ้างถูกบ้างอะไรแต่มันก็ได้โต๊ดอยู่นะ เพราะว่าเลขออก สองหกหนึ่งใช่ไหม เนี่ยหกสองเนี่ยเข้าอยู่เข้าสองตัวตัวนี้สองหกเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละมันผิดงวดนี้ก็คือผิด นะครับออกหกหนึ่งแต่เราได้หกสอง นะครับอ่ะมาดูงวดสุดท้ายเลย นะครับงวดหนึ่งสิงหาเนี่ยนะครับ ดูเอาครับ ดูเอาครับ หลักร้อยนะตอนนี้หลักร้อยนะ เลขเจ็ดเนี่ยหลักร้อยนะ นะครับ ท่านสมาชิกคนเก่าก็น่าจะรู้ผมคีนไว้แล้วหลักร้อยคือเลขเจ็ดแต่ว่าคนที่มาดูใหม่ก็ตามนี้อันนี้หลักร้อยไว้นี่ นะเอาไว้นี่ก่อนมาดูสองตัวบนก่อนสี่ชุดนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกหกหกเจ็ดเนี่ยจับคู่แล้ว นะครับมันจะออกอะไรนะออกอะไร เมื่อกี้นี้ก็สูตรนี้ก็มีหนึ่งหกแล้วเนี่ยฮะ นะครับ แล้ว สูตรหนึ่ง เจ็ดศูนย์ นะครับ นี่นะ ผมผสมผสานให้มันครบเลย นะครับผมก็เลยจัดจัดไว้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกหกหกเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับนี่แหละเลขล่างไอ้ขอไปเลขบนงวดนี้ หลักร้อยก็อยู่นี่แหละสามตัวเอาเลขเจ็ดมาจับใส่ในห้าชุดเนี้ยนะครับ นะเอาเลขเจ็ดเนี่ยจับใส่ห้าชุดเนี้ย เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ ลองดูครับลองดูมันไม่เยอะ มันไม่ชนเลขดับนะครับมันต้องเอาทั้งหมดเลยแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้างวด ห้าห้าชุด ห้าหาง นะครับ เอ่อเลขดับไม่ต้องเอาหรอกนะงวดนี้ปล่อยไว้ก่อน ผมจะเล่นคนเดียวแหละเรื่องเลขดับอ่ะสมาชิกต้องเอาไปก่อนแต่มันดับงวดที่แล้วดับสนิทนะทั้งบนทั้งล่างดับ นะครับ ไม่ชนเลขงวดนี้เนี่ย เลขล่างก็ไม่ชนเลขดับนะที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเลขล่างดับเก้าเนาะ เลขบนก็ดับเก้าฉะนั้นมันไม่ชนไงมันก็เลยอยู่ครบทุกตัวแบบเนี้ย ต้องซื้อให้หมดนี่แหละ นะครับ อ่ะโอเคครับวันที่สิบสี่เจอกัน คลิปสุดท้ายสรุปเลยวันที่สิบสี่นะ บนล่างสรุปเรือน้อยนะงวดนี้ได้น้อย นะขอให้ระมัดระวังนะ ทำงานเป็นหลักนะครับอาชีพค้าขายก็ค้าขายไป อย่าไปนี่เลยอย่าไปเชื่อผมนะครับผมยังไงผมก็ซื้อหวยทุกงวดอยู่แล้ว ผมก็ต้องทำแบบนี้แหละหาแนวทางนะแล้วแต่จะคิดนะ การคำนวณเนี่ยอาจารย์ดังๆในประเทศไทยเนี่ยผมดูมาแล้วงวดเมื่อกี้นี่ไม่เข้าสักตัวเลย <laughs> แต่ผมเข้านะผมของผมเข้านะ เข้าทั้งบนและล่างนะแต่ว่าผมไม่เอาเองมันเป็นที่ดวงไงก็บอกว่าเป็นที่ดวงไง นะครับ โอเคครับ เจอกัน คลิปต่อไปครับอาจพรุ่งนี้หรือมะรืนหรือวันที่สิบสี่ แล้วแต่คุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะ ดูไปเรื่อยๆดูเป็นแนวทางที่แน่ๆก็วันที่สรุปมันแหละจัดหนักเลย นะครับเรื่องเลขวิ่งเลขดับเนี่ยแม่นมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอาจจะไม่แม่นก็ได้งวดหน้า นะครับ ดูสูตรหวยไม่ใช่น้อยนะครับ เป็นกระปึกเลย นะครับแต่ก็เลขน้อยนะผมให้เลขน้อยนะ ท่านสมาชิกที่ดูใหม่ดูเก่าก็ พยายามดูในคลิปแล้วก็จัดเองนะครับผมตัดให้ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ถูกงวดที่แล้วก็ไม่ถูกนะครับ ก็ เป็นแนวทางแบ่งปันกันฟรีๆนะครับนะ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ แชร์ก็ไม่อยากให้แชร์เท่าไหร่นะแต่กดติดตามกดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับนะท่านสมาชิกบอกต่อกดกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมลงอะไรไปจะได้เจอคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องอันนั้นนะพยายามดูดูสูตรหวยเนี่ยมันโอ้โห ผมดูและอาจารย์ดังๆนะไม่มีไม่ถูกหรอก เขามีรายได้ทางช่อง YouTube นะครับ ทำบางทีก็บางท่านก็หลอกประชาชนหลอกคน ผมไม่ได้หลอกนะถูกก็คือถูกผิดก็ผิดนะและผมก็ไม่ได้ต้องการแชร์ต้องการไลค์ไม่เอาผมไม่เอา ผมไม่ให้แชร์ก็คือว่าเลขมันดังแล้วมันไม่ออกนะครับจำไว้ นะครับ เจ้ามือเขาดูอยู่ใครทำหวยอะไรยังไงมันเม่นๆอ่ะเขา อาจารย์บางท่านมันเกี่ยวข้องกับกองสลากด้วยนะผมจะบอกให้ นะครับ อาจารย์บางท่านก็รายได้ทาง YouTube คนแชร์คนไลน์เยอะก็ได้ เงินสนับสนุน ผมไม่มีนะครับผมช่องผมไม่ใช่ช่องหวย ช่องส่วนตัวผมนั่นแหละ ผมทำเองซื้อเองนะท่านใดที่มาติดตามก็ดูเอานะครับถูกผิดประการใดก็ตามนั้น นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนนะที่เข้ามาดูมาชม ตำหนิติชมได้ครับใต้คลิปคอมเมนต์ได้เลยผมไม่ได้ปิดช่องนะ นะครับและคลิปเนี่ย คลิปทุกคลิปที่ผมลงผมไม่เคยลบยังอยู่เหมือนเดิมนะกดไปดูย้อนหลังได้นะครับ เอ่อคลิปไหนที่ผมลบผมก็จะแจ้งสมาชิกทุกท่านว่าเออผมลบนะเพราะว่าเสียงไม่ค่อยดีภาพไม่ชัดเจนประมาณนี้ผมก็ลบแล้วผมก็ลงใหม่ นะครับโอเคครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะขอให้ปังๆงวดนี้ขอให้แม่นๆสวัสดีครับ